พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
มาลุ้นนำกันครับ เอฟ ซี ครับผม คือเลขหน้าก่อนครับแล้วก็ค่อยไปรุ่นเลข ท้ายครับสองตัวนะครับใน เอฟ ซี ครับผม ค่อยลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ว่าไปสิได้รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า เลขหน้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ด
อือนั่นก็ว่าแล้ว
สี่ศูนย์ฟังอีกครั้งนะคะ
เขาบอกให้เจ้าซื้อลอตเตอรี่
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
มันเลขหน้า
เลือกหน้าเลือกนาน
เจ็ดสี่ศูนย์
เลขหน้าอันนี้
โอ้ยเนาะ โอ้สั่งเนาะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
สามตัวสั่ง
เป็นเลขหน้า
จะเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เอาอยู่ไปหูที่ว่าเลขหน้าเนาะ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
การเลขเจ้าบอกเขาส่งมันมาเนี่ย
เออ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เอามันมันจะมีเลขท้ายวะ ก็ซื้อแต่เลขท้ายกัน
ว้าย
เลขหน้านี่มันแล้วแต่ดวง
ก็ตกอันนี้ปิงปองนั่นเลยเจ็ดสี่ศูนย์น่ะ
โอ้ โอ้ตัวพี่กองอยู่วัดคำสิดา
อันอยู่วัดเออ
เอาได้เจ็ดสี่ศูนย์ได้หน่อยก็ได้สี่ศูนย์นะ
อืม เออ ก็ยังว่าคันซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อก็ยังว่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เอาใครจะไปหูมันอยู่ตั้งนานเนาะ
บอกเจ้าอยู่ตัวเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เออแต่ว่าทีนี้สาม
ออกมาแล้ว เลขเป็นเลขหน้าไม่ไม่เฮี้ยงไปจับสลากอยู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สี่ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้ง
วัดคำสิดาวัดจับสลากครับตกไข่ อยู่วัดคำสิดา
ก็ว่าอยู่กับงาน
สุดท้าย
เป็นเลขหน้านะครับเลขหน้าก็แล้วก็ดวงแล้วส่วนหลายก็เอาเลขท้าย เลขหน้ามันคือศูนย์ได้อยู่บ่ตกก็เลขหน้า
อืม โอ้ย
เอาเลขเฮี้ยง บอกอยู่ ตอนที่ไปนั่งคอเอาตัวไหน
แต่ก็สิฮู้เรื่อง เนี่ยที่ถามข่อยเนี่ยก็สิฮู้นำเจ้า
สองหกแปดสองแปดหก
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองฟังอีกครั้งนะคะ
ก็เห็นว่า ได้ตัวนั้นเนาะ
มันเป็นนั่นเนาะ
ที่
เอ่อได้
แปด
สองหกแปด นี่มัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
สองหกแปด
เออสองหกแปด
หนึ่ง
กับหนึ่ง
กับเลขสองตัวนะ เลขสองตัวตัวไหนจะอะไรบ่
สี่สี่ศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
จากแล้วจำบ่ได้
ศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลัก
แม่นบ่ สี่ศูนย์บ่
สี่ศูนย์หรือสองหกอ่ะ
อืม
ที่สองหลักที่สาม
ไปเบิ่งเลย ไปเบิ่ง
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ไปเป็นสี่
นะอันนี้เลขค่ายรุ่นกับลอตเตอรี่สำหรับผู้ซื้อลอตเตอรี่นะครับเอ้ยครับ
นี่มันมาอยู่สามเนาะเขาก็ไปซื้อสองเนาะ
อืม
ไม่ได้ห้าบอกเลย มาสี่ศูนย์เด้อล่าง
เอา สี่ศูนย์น่าจะซื้ออยู่บ่
ตัวไม่ได้ซื้อ
เอาบ่บ่อยากบ่ได้ซื้อคือสิมาสี่ศูนย์
แต่ว่า เอาที่ศูนย์อะไรที่เคยถือ
อ๋อ
ไอ้ที่ถือได้เรียนเขาก็ได้ซื้อ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สามศูนย์แปด สามศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสามศูนย์แปด
มาจะศูนย์เลย
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
สามศูนย์แปด
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เอ่อ ถุงเงินบอก สามศูนย์เก้ากับห้าศูนย์เก้าถุงเงินบอกห้าศูนย์เก้า แต่ว่าคนมาให้มิแต่ว่าซื้อ สมให้แน่สามหน่วย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ส้มสามลูกครับพี่ครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ขึ้นมา โตออก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่หลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ครับเอฟซี
รุ่นรุ่นรุ่น
ครับผม เลขงวดนี้ออกต่ำอีกแล้ววันนี้ ว่า ไม่ซื้อ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ด
อืมจะมาสาม ศูนย์สี่ตัว ศูนย์สามตัว
ศูนย์สาม
ไม่ซื้อไม่เลข
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
ไม่ใช่ ตัวที่แบบนี้
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
สามตัวศูนย์ ศูนย์สองเลข
อ่ะ รุ่นเลขท้ายครับ เอฟ ซี ครับผม
สองตัวเด้อ
อ่าของพ่อไหว นะครับเรามีศูนย์ห้าแล้วก็มีห้าเจ็ด เลขสร้างครับเอฟ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ซีผม
ศูนย์ห้า
หลักที่หก
ที่เลขความฝันนะครับว่า สิออกตัวไหนสิออกห้าเจ็ดหรือออกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าก็ไม่ออก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ถ้าออกศูนย์ห้านี่
จะใช้อุปกรณ์
มันก็ไม่ออก
ครับดังทั่วโลกคุณเพื่อนกับเก้าศูนย์ห้า
ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่ยืนประจำ
ไปเข้าตั้งแต่สามตัวก็ห้าเจ็ดแปดไว้ก็มาเน้นแต่ ห้าเจ็ด ห้าแปดนี่ ก็ได้เขียนลงไว้อยู่ครับนี่ห้าแปดห้าเจ็ดห้าแปดก็มีให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอยู่งวดนี้ก็เห็นว่าฝันก็เริ่มแม่นครับแต่ว่าเอ่อ เมียมาหาบอกว่าเด็กหน่อยกอดเอวเด็กถือแล้วว่าสันว่าก็เลยมาเอาหกสองใส่อีกครับ เอฟ ซี ผมที่แรกหกสองคลิปแรกผมมีเลยครับหกสองเก้าสองผมมีมีตั้งแต่ชุดนี้ อ่ามีห้าเจ็ดแปดกับห้าศูนย์ นะครับนะ แล้วก็มาตัดสองตัวห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปด แต่ว่าเจ็ดแปดก็บ่มักครับที่ผมมักห้าเจ็ดหลาย เอาขาแปดซะครับ เอฟ ซี ผมแต้มเดียวนี้ อันนั้นนะคนคนว่านะครับเนาะบุญมีแต่กำบังครับที่ผมแต่ว่าก็ได้ดอกแต่พอได้ต้มป่นนี่แหละครับที่ผมนะครับเนาะ ได้ต้มป่นจักหน่อยอยู่บ่ได้แกงได้ออมบ่ได้ลาบครับผม เอานี่ก็คือหลักฐานการยืนยันความฝันของพ่อไหวนะครับที่
ห้า แปด ห้าแปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสอง
แปด อายุ นายก
เจ็ดไอ้ไงคนซื้อหาเจ็ด
พันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออกห้า
อืมอายุ
โอ้ย
แปด
อายุ
ครับพี่ครับผมอ่า
อายุน
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
นายก อืม
อ่า
รุ่นรุ่นรุ่น
รุ่นรุ่นบาท เอฟ ซี เลย
อ่าก็จะ
อ่าเมื่อกี้พลาดครับห้าเจ็ดแปดของพ่อไหวเข่าสองตัวคือห้าแปดครับ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มารุ่นบนว่าที่เข่าอีกว่าครับหกสอง
เลขที่ออก
ฟัง
ศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่หก
หกสี่หก
ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกฟังอีกครั้งนะคะ
พี่นาง
เลข
รางวัลที่หนึ่ง
ที่นั่งบอก
งวดวันที่สิบหก
เจ้าบ่ซื้อพ่อบาท
เออบ่ซื้อจักบาทบ่มีเงินแต่ว่าก็ยังให้ถือเบิดทุกหม่อง
กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออกศูนย์เจ็ดสี่
แม่เสมอกับเขาคือเก่าไปเขาคือเก่าเอฟ
หกสี่หก